สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่าสเต็ปนะครับของ Yaesu VX หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ VX หนึ่งเจ็ดศูนย์ กับ Yaesu FH เก้าหนึ่งสอง ทำเหมือนกันนะครับ เมนูเหมือนกันนะครับ วิธีปรับสเต็ปก็ไม่ยากนะครับ อ่ะเรามาเริ่มปรับสเต็ปพร้อมกันนะครับ กด F กับกดศูนย์เพื่อจะเข้าเมนูนะครับ กด F กดศูนย์เพื่อจะเข้าเมนูนะครับ อันนี้เมนูที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ กดลูกศรไปนะครับ ไปเมนูที่ สี่สิบห้า นะครับ อ่า เมนูนี้เลยนะครับ สี่สิบเอ็ด ได้เมนู สี่สิบห้า แล้วให้กด F หนึ่งทีครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้มันตั้งเป็น auto อยู่เห็นไหมครับ อ่า เราก็เลือกเอานะครับ นี่ครับ ห้า เค อะไรพวกนี้ครับ แต่ตั้ง auto ดีที่สุดนะครับ มันจะเลือกให้เราอัตโนมัตินะครับ เนี่ย ให้เป็น auto เลยนะครับ อ่า ได้ auto แล้วกด F ยืนยันครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ วิธีตั้งสเต็ปแค่นี้เองครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ